สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 25 ธันวาคม 2563 ปังก็มีแนวทางหวยความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมเป็นประจำนะคะ ก็เมื่อวานลงไปคลิปหนึ่ง ก็ช่วงนี้รู้สึกขี้เกียจ ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจยังไงไม่รู้ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะปังขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันกันนะ แล้วแต่ว่าใครฝันแม่นหรือฝันไม่แม่น เริ่มจากฝันแรก ผู้ชายฝันวันศุกร์ที่ 25 ฝันว่าแม่มาหาบอกว่าให้ซื้อเลข 48 ให้หน่อย ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ 25 ฝันว่าพ่อค้าลอตเตอรี่ ยื่นลอตเตอรี่ให้เลข 145 ต่อมาผู้หญิงฝันว่าฝนตกหนัก รถเพิ่งล้างเสร็จ เขาบอกว่าโมโหหนักมาก รถเปียกทั้งคันเลย ทะเบียนรถ 8551 ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นนายกประยุทธ์ นายกบอกว่าจะไปเมืองนอกแล้ว นายกก้มดูที่แผนที่เราเลยดูเห็นเลข 31 ตัวใหญ่ แล้วในข้อความบอกว่าใกล้เคียงกันคือ 33 กับ 29 แล้วนายกก็หันมายิ้มให้เรา ต่อมาผู้หญิงฝันว่ามีเด็กผู้ชายอ้วนๆมาหอมแก้มและบอกว่าวันที่ 8 เจอกัน ถ้าบางตีบางก็ตีเป็น 81 เพราะว่า 8 มันตัวเดียวเนาะ 81 80 ต่อมาผู้หญิงฝันว่าถูกหวย 83 ได้เงินมาทั้งหมด 83,000 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันว่ารถถูกตัดขาดเป็น2ท่อน ทะเบียนรถ 4509 ต่อมาผู้ชายฝันเห็นแมวมาคลอดลูกบนเตียงนอนแฝด3ตัว ไม่แฝดหรอกแมวคลอดลูกธรรมดานะ3ตัว สักพักแม่แมวมาอีกตัว แต่ว่าตัวเนี้ยเขาเอามีดกรีดท้องทำคลอดให้ มีลูกแมวออกมาทั้งหมด6ตัว สีดำ5ตัว สีขาว1ตัว กระโดดหนีลงเตียงไป5ตัว ส่วนตัวขาวเนี่ย เราจับลงจากเตียงมันก็กระโดดขึ้นมาบนเตียงอีกไม่ยอมไปไหน อันนี้บางตีแมวมัน5นะ ตัวแรกคลอด3ตัว ถ้าบางตีนะ 53 ตัวที่2มาคลอด6ตัว ก็จะเป็น 56 ทีนี้เราไม่ตีตรงนั้น เราตีตรงสีดำ5 สีขาว1 51 อันนี้บางตีเองนะ 51 รวบยอดนะคะ ขี้เกียจทำหลายคลิปนะ มันช้าเสียเวลาก็เลย แบบนี้ดีกว่า ต่อมาผู้หญิงฝัน วันที่25ฝันว่าเก็บเหรียญ5บาทได้3เหรียญ ถ้าตีตรงตัวก็53กับ15เหรียญ5 3เหรียญก็15บาทเนาะ15ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่25ฝันว่ามีลูกแฝดชาย2หญิง1เนี่ยตัวเลขมันอยู่ในเนี้ยคือผู้ชาย เขาตียังไงอะ ผู้ชายเขาตีเป็น5ไหม55แล้วผู้หญิงเป็น4ใช่ไหมอะ54ใช่ไหม ถ้าใครตีเป็นลองตีให้ปังหน่อยเนาะปังอยากรู้ว่าผู้ชายเนี่ยเด็กผู้ชายเขาตีเป็นเลขอะไรเด็กผู้หญิงตีเป็นเลขอะไร ถ้าคนตีแม่นๆนะคะตีให้หน่อย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่25ฝันว่ากำลังจะไปซื้อหวย แฟนเรียกบอกว่าอย่าลืม47นะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่24ฝันว่ามีคนมาเติมน้ำมันรถให้เต็มถังเลย ทะเบียนรถ7635 635ในปีพ.ศ.นะ2563เจ้านอกปิดหมดนะ563 564ต่อมาผู้หญิงฝัน วันที่24ฝันเห็น เสด็จพ่อร5ทรงม้า เสด็จพ่อร5ในตีเป็น5อยู่แล้วม้านี่ ถ้าปังตีอ่ะปังเห็นว่าม้ามันเป็น4ขาปังจะตีเป็น54เพราะว่าปีที่แล้ว ที่บ้านถูกกันหมดเลย541 3ตัวตรงเลยนะ541เมื่อที่แล้วคนฝัน54หลายคนแหละ ต่อมาผู้หญิงฝันว่านั่งอยู่ในรถแล้วอยู่ๆรถก็ถอยหลังเองได้ทะเบียน7645ต่อมาผู้หญิงฝันว่าเจอหลานสาวนั่งรถกลม รถกลมก็คือรถที่ว่า เด็กเล็กๆอ่ะที่เขาจะเอาลูกเขาใส่ไปในรถแล้วเด็กก็จะหมุนหมุนหมุนเล่นนะเอาตีนถีบถีบไถไถอ่ะ เด็กหลานสาวตะโกนบอกว่า451 515ต่อมาผู้หญิงฝันว่าเพื่อนพาตัวเงินตัวทองขึ้นรถ ทะเบียนรถ3901ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นคนแบกศพห่อผ้าขาวใส่โลง1โลง กับแบกศพที่อยู่ในโลงอีก1ศพ ทั้งหมดก็คือ2ศพ2โลงเอาโลงขึ้นรถกระบะของที่บ้าน ทะเบียนรถ822อันนี้ปังไม่รู้ว่าจะตีเป็นหวยหรือว่ามันจะเป็นลางเนาะ เราก็ไม่กล้าคอมเมนต์นะ ถ้าเป็นหวยก็ดีแต่ถ้าเป็นลางก็ไม่ดีนะคะ ต่อมา ผู้หญิงฝันว่าน้าสาวท้องใหญ่มาก น้าบอกว่าท้องได้8 เดือนแล้วลูกชาย อันนี้ถ้าปังตีนะ ปังตีเป็น80ต่อมาผู้ชายฝันว่ารถไฟไหม้จากห้องเครื่องแล้วก็ลามไปทั้งคันก็บอกว่า ไฟลุกท่วมเลย ทะเบียนรถ9751ทีนี้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวปังจะให้แคปก่อน แคปทีละใบ อ๋อ มันเห็นไม่หมดอ่ะ มันเห็นไม่หมด ทำจังใดดีนะ ไม่เห็นฝันแรก เก็บเหรียญ5ได้3เหรียญ อ่ะ แคปเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะให้แคปอีกใบหนึ่ง เอาไว้ให้ทุกคนเวลาหวยออกแล้วอะ ปังรู้ว่าหลายๆคนนะแคปเก็บไว้ พอหวยออกแล้วก็ เอาไปดูว่าฝันไหนเข้า ปังรู้ แล้วก็อีกใบหนึ่ง ปังตั้งกล้องต่ำไป มันก็เลย เห็นไม่หมดเนาะ แล้วก็งวดนี้ หวยปังลองทำเล่นๆ งวดที่แล้วปังก็ ทำเล่นๆนะ ปังไม่รู้ว่าอีกหลักหนึ่งเนี่ย มันจะบวกด้วยกี่แต้ม งวดที่แล้ว ปังก็เลย แบบลองบวกเสมอกันน่ะ มันก็คิดไม่ออกว่าจะเอา กี่แต้มบวก ปังก็คิดได้ไอ้3 3 3 8งวดที่แล้วนะ338ปังก็ไปซื้อ เอาไว้338มันออก303ใช่ไหม338ปังซื้อกลับ6ประตูงวดที่แล้ว งวดนี้ปังลองทำเล่นๆปังไม่รู้มันจะเข้าไม่เข้านะ อันนี้ปังบอกแล้วก็ถ้าใครชอบก็ซื้อติดเอาไว้นะ808ในฝันปังก็เห็นไม่เห็นจะมีเลย8008พอดีเจอฝันว่าน้าสาวท้องแล้วบอกว่าท้องได้8 เดือน ท้องคนท้องมันก็ศูนย์อยู่แล้วนะท้อง แล้วก็เด็กบอกวันที่8เจอกัน เพราะว่าส่วนมากฝันเวลาเราเล่าอ่ะ มันมีแค่ไม่กี่ฝันนะที่เข้า น้อยฝันมากส่วนมากนะต้องตามไปงวดหน้า ปังยังไม่ได้ เดี๋ยวต้องไล่ดูฝันเก่าๆว่า มีใครฝันเกี่ยวกับ08บ้างไหม เดี๋ยวปังมีเวลาปังค่อยไล่ดูเนาะ แต่ว่าปังคิดได้ นั่นแหละ808ถ้าใครชอบนะคะ ก็ไปลองหาซื้อลอตเตอรี่หรือไม่ก็ติดใต้ดินไว้สัก10 บาทกับ3ประตูก็30 บาทนะ ถ้าใครชอบนะคะ วันนี้ปังไม่ได้เก็งเลขอะไร ปังซื้อปีพ.ศ. 63แล้วก็ ซื้อ64ติดไว้นิดหน่อย คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมาเลย จะมีที่คอมเมนต์ก็ แทบจะรู้จักชื่อทุกคนเลย <laughs> พอเห็นเนี่ย อ๋อ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีฝันเพิ่มจะมาลงให้นะคะ สวัสดีค่ะ